อยากกินปลาทูเมืองไทยทำไงจะได้กินล่ะพี่น้อง อยู่สวีเดนป้า kwang ก็สั่งออนไลน์ทาง Facebook ค่ะ ถึงจะได้กิน ปีนี้เพิ่งจะสั่งครั้งแรกนะคะปลาทูตัวงามๆพี่น้องเอ้ย อยากกินเมี่ยงปลาทูคักทอดเหลืองๆแก่เอ้ย มาเดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ กระเทียมโขลกให้เข้ากันเลยแบบนี้ จะเอาเผ็ดขนาดไหนก็ใส่พริกเยอะๆเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ใช้พริกสดค่ะ ถึงจะแซ่บ ตำตำตำไปเลย ตำสักพักหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ถั่วดินลงไปค่ะ หรือว่าถั่วลิสงขั่วนั่นเองล่ะพี่น้องเอ้ย จะได้รสชาติแบบมันๆอร่อยอร่อย การทำน้ำจิ้มเมี่ยงไก่นี่ หลายคนก็อาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละสูตรไม่เหมือนกัน แต่สูตรของป้า kwang สูตรนี้รับรองอร่อยจ้ะพี่น้อง มาปรุงเครื่องกันเลย พอได้พริกแล้วเรียบร้อยเราก็ใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เสร็จแล้วใส่มะนาวพี่น้อง รสชาติของป้า kwang จะรสชาติแบบจี๊ดจ๊าด รสชาติเข้มข้น เปรี้ยวเผ็ด หวานปะแล่มปะแล่ม แล้วก็มันถั่วดินเด้อพี่น้องเอ้ย มาใส่กันไปเลย หมดไปเลยเป็นลูกๆเนาะมะนาวแกเอ้ย นี่บีบไปเลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาจ้า คลุกเคล้าให้เข้าๆกัน ผสมน้ำอุ่นลงไปจักหน่อยค่ะ ต้องใส่น้ำอุ่นนะคะ ถ้าใส่น้ำเย็นมันจะท้องเสียเด้อพี่น้อง เคล็ดลับค่ะการทำอาหาร หน้าตาก็จะประมาณนี้จ้า ปรุงรสตามต้องการเลย
ใส่อย่างงี้แกเอ้ย ไม่ได้กินนานพี่น้อง ปลาทูมันหายากพี่น้องเอ้ย อยู่ต่างแดน นี่ เนื้อโอะโยะไม่หรอ ใส่แบบนี้จ้ะ น้ำจิ้ม เปรี้ยวเผ็ด หวานปลาแรมปลาแรมเด้อ นี่เด้อ นี่ใส่ผักไปแบบนี้ มาพี่น้องเอ้ย อืม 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 แซ่บ อืม